สาธุเพื่อนๆเอ้ยมารอใส่บาตรยามเช้าเอาบุญนำกันก่อนครับก่อนจะออกจากบ้านไปไหนครับ มารับพรพระใส่บาตรตอนเช้าก่อนครับ ไหนมันว่าจะหนาวเรื่องคือเห็นหนาวอะไร
มัน
มันจะมาอยู่ครับ
มันจะไปปลายเดือน
หรือหรือว่าจิมันมันบอกวันอยู่
นี่
ครับ
มันไม่มีฝนอะไรมัน
วันที่สิบสี่ว่าจะเริ่มหนาวคักเลยว่ะมันยังไม่มาเนี่ยมาตอนค่ำตอนบ่ายนี่
มาตอนเย็น
ตอน ตอน
ตอนเที่ยง
จง
เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีภัยอันตรายใดๆเลย จงมีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองเธอ
ไปตัดอยู่โค้งนี่ด้วยไม่
ครับ